ชาวราศีสิงห์คุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์ พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ 28 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เข็มทิศชี้นำทาง ดวงชี้นำชีวิต เริ่มศักราชใหม่เข้ามาได้ 20 กว่าวันแล้วนะครับ มาเช็คดวงชะตาราศีกันว่า ชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับ ราศีสิงห์ท่านผู้เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน การงานช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะหวังเรื่องงานไม่ค่อยได้ โดยรวมหน้าที่การงานยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักนะครับ แต่จริงๆก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่ แค่ต้องรอเวลาสักนิดนะครับ การเงินเรื่องเงินเรื่องทองทองเนี่ยนะครับ ของชาวราศีสิงห์ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรระวังเรื่องของการใช้จ่ายสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะช่วงนี้ดวงมีเกณฑ์นะครับ ควักกระเป๋าอย่างหนักนะครับ ต้องบอกว่าให้มีสติให้มากๆนะครับ เรื่องของการใช้จ่ายนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนั้นคนมีคู่นะครับ การใช้อารมณ์อาจทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยจืดจางลงไปได้นะครับ คนโสดยังต้องคงโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ดังนั้นเรื่องของความรักนะครับ ก็ให้ใช้น้ำจิตน้ำใจความอดทน ค่อยๆปราณีกัน ค่อยๆพูดคุยกันนะครับ ส่วนท่านใดไม่รู้ว่าตัวเองนะครับ เกิดราศีอะไรนะครับ เป็นราศีแท้นะครับ ก็สามารถคลิกที่โปรไฟล์แล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์ตรวจสอบได้นะครับ ว่าเราเกิดราศีอะไรจะได้ดูดวงได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไว้ดูนะครับ หรือทบทวน กดแชร์ให้คนที่รักเพื่อที่จะได้ทราบคำทำนายของชาวราศีสิงห์กันนะครับ ฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมธนภัทรเทวทำนาย